สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทีเด็ดจาก SKball นะครับผมมาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้นะครับ ก็เป็นคิวของวันจันทร์นะครับ ฟุตบอลน่าสนใจยังมีนะครับ มีเกมหลายคู่ที่เตะกันในช่วง Monday Night นะครับผมอ่ะก็วันนี้จัดมาให้เหมือนเดิม สาม คู่นะครับ ผมไปเริ่มที่คู่แรกก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ จะทำศึกกับวูฟแฮมป์ตันวอนเดอเรอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ยซิตี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ไล่ล่าแชมป์นะครับ ตอนนี้ก็โดนลิเวอร์พูลแซงไปเป็น เจ็ด คะแนนแล้วนะครับ วันนี้จำเป็นต้องชนะเพื่อลดช่องว่างเหลือสี่คะแนนเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะครับ ต่อให้วันนี้จะเป็นการเล่นที่บ้านของตัวเองก็ตาม แต่เจอกับวูฟแฮมป์ตันน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์นะครับ เป็นทีมที่ต้องบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์ได้เยอะมากๆนะครับ ล่าสุดเพิ่งจะชนะลิเวอร์พูลมาใน เอฟ เอ คัพแล้วก็ก่อนหน้านั้น สอง เกม พวกเขาบุกไปชนะสเปอร์ได้ สามหนึ่ง ถึงเวมบลีย์ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เป็นทีมที่เจอทีมใหญ่และสู้ได้ดีจริงๆสำหรับวูฟนะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่า ไปเยือนก็มีโอกาสที่จะสร้างเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกัน แต่ซิตี้ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่กำลัง peak กำลังมั่นใจมากๆนะ ล่าสุดนี่โอ้โห ยิงประตูแบบ ถล่มทลายนะครับ จัดการยำใหญ่ไบรตันอัลเบียนในลีกคัพไป เก้าศูนย์ นะ โอกาสเข้ารอบชิงนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมวันนั้นเป็นชุดสำรองด้วยนะครับ ชุดผสมลงเล่นอาจจะมีตัวจริงบ้าง แต่ก็มีการเปลี่ยนตัวออกในภายภาคหลังนะครับ วันนี้นะครับมา เล่นในบ้านพร้อมจัดชุดใหญ่ลงเล่น นะครับผมมองว่าวันนี้นะครับซิตี้เอาจริงแน่นอนกำลังดุดันมากๆ เรทเปิดมาจะสูงนะครับซิตี้ต่อสองลูกจำเป็นต้องชนะสามเม็ดแต่มองว่า มีลูกทีเดียวนะครับว่าซิตี้ตอนนี้ก็ใจกำลังมา วันนี้สองลูกอาจจะแพงแต่ยังให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับผมไปดูที่ของแพงอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะครับ ไปดูที่อิตาลีนะครับ โคปาอิตาเลียนะครับ ไอ เอส โรม่าพบกับวีทุสเอนเตล่านะครับผมก็โรม่าอยู่นาอาอยู่ในช่วงที่ฟอร์มกลับมาดีครั้งหลังจากชนะซาซูโรชนะปาม่ามานะครับวันนี้ไปที่บอลถ้วยบ้างนะครับเจอกับทีมที่จะบอกว่างานไม่หนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอนเตล่าเนี่ยเป็นทีมจากเซเลซีโอ้โหห่างชั้นกันในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับโรม่าไปถึงทีมใหญ่เจอกับสมานแบบนี้ผมมองว่าโอกาสเข้ารอบถือว่าไม่น่าใช่งานที่ยากจนเกินไปนะครับแต่ปัญหาเดียวคือ วันนี้เนี่ยกำแพงเปิดมามันสูงนะครับเงื่อนไขก็คือการชนะสามเม็ด สามศูนย์ สี่หนึ่ง ประมาณนี้ถึงจะได้ตังค์นะครับผมมองว่า โรม่าเนี่ยวันนี้ต่อให้มีการใช้สำรองลงเล่นผสมกับชุดหลักอะไรอย่างนี้ก็ตามมองว่ายังดูดีกว่านะครับโอกาสชนะมีสูงลุ้นแค่ว่าจะยิงขาดหรือไม่แค่นั้นเองนะครับวันนี้ผมยังให้เลือกเชียร์ไปที่โรม่านะครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับไปกันที่ฟุตบอลสเปนนะครับลาลิก้าหนึ่งคู่เป็นแล้วโซเซดาเจอกับเอสปันยอนนะครับ ก็ เป็นสองทีมที่ผลงานไม่ดีมากๆในชั่วโมงนี้นะครับชนะใครไม่ค่อยเป็นนะครับ ส่วนใหญ่จะพบแต่ความพ่ายแพ้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงดีกรีแล้วก็ชื่อชั้นของนักเตะตัวบอกต้องบอกเลยว่าเป็นสองทีมที่มีขนาดนักเตะแล้วก็ศักยภาพที่พอๆเลยนะครับการเจอกันส่วนใหญ่นะครับของสองทีมนี้มักจะเป็น สูสีด้วยนะครับแต่พักหลังเนี่ยจะเป็นเอสปันยอนที่อยู่ดีกว่านะครับไม่ค่อยแพ้แล้วก็หนักไปทางเสมออาหนักไปทางชนะเยอะด้วยนะครับผมว่าวันนี้นะครับด้วยสภาพที่มันสูสีกันเนี่ยน่าจะกินกันลำบากอยู่นะครับเลยเปิดมาวันนี้ให้โซเซดาดเป็นต่อในบ้านครึ่งลูกผมว่าวันนี้เอสปันยอนไม่แพ้ครับให้รอไปที่ทำนกแก้ววันนี้หนึ่งแต้มน่าจะมีเก็บกลับรังไปนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นสามคู่ที่เข้ามาฝากกันนะครับก็จะประกอบไปด้วยอ่าแมนซิตี้นะครับมีโรม่าแล้วก็มีเอสปันยอนนะครับผมอ่ะนี่เป็นสามคู่จาก เอส เค ของเรานะครับผม กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับเป็นประจำทุกวันส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ